กินข้าวแบบมีเทครับ สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ถ่ายถ่ายครับ พุยไม่กล้าพูดอะไรเลยพี่นี่พี่อลิสดูดิ
ก็พูดไปสิ
<laughs> อร่อยมากครับ ไม่ไม่ ไม่ไม่อ่าพี่ชายโทรมาเมื่อกี้
พูดตรงไหน
ช่วงนี้ เกิน แต่ แต่ความหล่อสู้ไม่ได้นี่ครับ เซ็ตดีเกิน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตัวจริงยูดิงสวยไหม ผมยังไม่เจอเลย ใจเย็นๆนะครับ พี่นิกกี้พามากินข้าวก่อน สวัสดีครับ ทีเดียวก็น่าจะเจอ แล้ว วันนี้วันนี้ขายของสามร้อยคนดูอะเดี๋ยว เอฟ ซี บอก ของหมดแล้ว
ของหมดแล้วครับเดี๋ยวรอ
ล็อกใหม่
รอล็อตใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะ ตอนนี้พี่ไอซ์กำลังไปดูที่ พอดีว่ามีหน้าร้านร้านชื่อว่า Castle C ครับอยู่ที่สยามเขาติดต่อมาว่า สนใจจะแบบเอาของไปลงไหมอะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้พี่ไอซ์น่าจะไปดูที่สาขาที่สยาม จริงๆอะมันมีที่ฟิวเจอร์พาร์คด้วยครับแต่ว่า <coughs> กำลังดูอยู่ ตอนนี้ก็จะไม่ขายอ่าไม่ใช่ไม่ขายขายครับแต่ว่า แต่ว่าอ่า
รอรถใหม่มา
รอล็อตใหม่ครับเพราะว่าล็อตนี้หมดแล้วครับโซเอาครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ ที่แบบคอยซื้อแล้วก็คอยอุดหนุนคอย support พี่ไอซ์นะครับ พี่ไอซ์ดีใจมากเลยที่แบบพี่ๆ เอฟ ซี แบบซื้อกันหมด บอกนายน้อยเบาๆหน่อยนะครับ เบาๆเรื่องอะไรครับ
แป๊บนึงนะขอเช็คก่อนอยู่กับบีไหม ไม่ได้อยู่กับบีครับอยู่กรุงเทพครับตอนนี้ <laughs> บ้านเกิดอยู่กระบี่ครับ ไอ้ขยันขายเกินเบาะน้อยๆเบาๆอ่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าตั๋วเครื่องบิน <laughs> อยู่หลังการควบคุม <laughs> ถ่ายครับถ่าย นี่ ไอ้ขยันขายเกิน วันนี้ใส่หมวกนึกว่า มาตวน
ใครนะ
มาตวนคือใคร
ไม่หมายถึงว่าใครพิมพ์
ไม่รู้อะพี่อะไร พี่โจป่ะเนี่ย พี่โจป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ
เออ
หน้าปัดปัดแบบ
ไม่รู้
สวัสดีครับ เอฟ ซี อยากให้ถ่ายอะไรครับ วันนี้พลอย บี เค คือว่ารู้พี่อ่ะพี่นิกกี้เพิ่งออกไปเมื่อกี้อ่ะ พี่นิกกี้เพิ่ง ออกไปซื้อกาแฟครับ โหสามร้อยคนดูอ่ะสวัสดีครับ ทาแล้วเนี่ย ทาแล้วแต่ช่วงนี้สิวขึ้นอ่ะนอนตีสี่ตีห้าทุกวัน <laughs> นี่นี่นี่ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอหาไม่เจอ นี่พี่นิกกี้มาแล้วเนี่ย
คือยังไงพอแบบ พอกูกับไอเคิลออก
อ่า
ออกปุ๊บต้องไลฟ์เลย
อ่า
ยังไง
อ่า
ยังไงวะ แล้วที่กูอยู่ขอไลฟ์เราหน่อยกูบอกว่า น้องบ่าวขอไลฟ์ด้วยสิไม่ไลฟ์ให้กู
ไม่
เหรอ
เออ
กิน กินข้าวอยู่ไว้แล้วผมเกรงใจพี่
ถ้าเมื่อกี้กูบอกว่าไลฟ์ไหมน้องบ่าวนิ่ง
นิ่ง
คือนิ่งคือแบบ เอ็นนิกกี้มึงรุ่นไหนบอกว่ากูคนดูพันกว่านะมึงจะมาขอกูไลฟ์ได้ไง
ใช่ พอเราออกปุ๊บเป็นไงปุ๊บ
ไลฟ์เลยกูแค่เดินออกจากร้านมึงไลฟ์เลยอะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมา
มึง
มากินข้าวต้องพรางตัวนะครับใส่หมวกกลัวคนทัก
ใส่หมวก
อ่าผมมันรีบพี่ผมมันรีบ
กลัว กลัวคนทักว่านี่ใช่พี่หินไหม
ใช่
นี่ใช่พี่หินไหมเนี่ย แล้ว กูชวนกินข้าวตอนแรกจะไม่กินกับกูนะ
ครับ
ผมจะกินร้านสตรอครับ ผมจะกินร้านสตรอครับ ดูดิกูต้องแบบนะพี่หิน
ไปหน่อยพาไปหน่อยพาไปหน่อย
พี่หินมากินข้าวกับผมหน่อยเถอะโอเคเดี๋ยวงั้นก็วันหลังก็กินสตรอก็ได้จะได้ไม่ต้องอยู่เดิน
โอ้โหจริงเลย
เออ
โอ้ยหนักแล้ว
แล้วเดี๋ยวพอยูดิงมาเดี๋ยวกูว่ามึงไร้กับยูดิงอีกไหม ไร้กับยูดิงอีกไหมมึงอะ
อ่าอ่าไม่ไม่ไม่ดีกว่าครับ เมื่อกี้มี CCTV เข้ามาดูด้วยพี่
ใครเข้ามาดู น้องเหรอ
น้องน้องเป็นโน
อ๋อน้องเข้ามามาดูเหรอ่ะ
ใช่ครับ
เปียโนก็ไม่ทำอะไรเลยวันมันนะเอาแต่เล่นแต่ TikTok อ่ะ ไม่ทำอะไรแล้ว วันวันเล่นแต่ TikTok เลย อุ้ยเนื้อหามีการไล่จำกัดอายุกูออกก่อน
บินบิน บินบินเลย พี่เบียร์ไปคุยกับสายอยู่แล้ว เช็คงาน ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวครับ รอของอยู่ครับเดี๋ยว อ๋ออยู่ในรถใช่ปะเดี๋ยวพ่ออยู่ในรถใช่ปะ พี่เบียร์ไม่ทำงานแล้วอีแล้วเหรอพี่เบียร์ นี่ไงได้แล้วปะ ใช่ปะ อ๋ออยู่ในรถเลยเตือนโอเค ถ่ายรูปคู่กับยูดิงให้ผมถ่ายอ่ะได้ เดี๋ยวขอเขาถ่ายถ่ายก่อน คนดูเยอะเลย เป็นแผลแล้ววะเนี่ย แผลเป็น มีถ่ายมีถ่ายครับ ยูดิง เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอ อีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้ง ผมว่าเขาต้องมาขออินถ่ายมากกว่านะ ก็เหมือน เหมือนเขาทักมาใน TikTok นะว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย อันนี้อามเหมือนปะเนี่ย อามเหมือนปะเนี่ย คิดไว้หรือยังถ่ายดูดิงที่ไหนได้ครับไปเชิญดิ ขอบคุณครับ ไป ดังเกิน ยูดิงสูงร้อยเจ็ดสิบเลยนะ ดูดิงร้อยเจ็ดสิบบวก อุ้ย ก็เท่ากันนะดิ
แต่ว่ามีแบบ
ก็เท่ากันนะดิ
หรือว่าวันนี้คนไม่เดินปะ
หนักแล้วหิน ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า บอหนักไปหน่อย <coughs> ดังเลยนะมา ผมไปก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไลฟ์จะมาไลฟ์ให้ดู ไปก่อนละ ไปไปทำงานก่อนละไปละ ถึงนี่ผมถึงสูงร้อยเจ็ดสิบห้าแต่น้ำหนักนี่แปดสิบ บุยบุยบุย